ครับสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมช่องอีสานเรื่อยเปื่อยอยู่ในขณะนี้นะครับ คลิปนี้พา <laughs> มาเข้าป่านิดหน่อยนิดหน่อย ทุกคน คลิปนี้จะพามาดู บึงนะครับบึงที่ผมพูดถึงบ่อยๆเนาะ นี่นะครับ ทางหน้านี่แหละ บึงนี้ แต่ก่อนเป็นน้ำแข็งนะครับเนี่ย ถ้าจะให้ดู เนี่ยนะทุกคนมันจะเป็นน้ำแข็งแบบนี้นะครับ ตอนนี้มันเริ่มละลายแล้ว มองไปมันเริ่มละลายไหมทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวให้ดูตรงเนี้ย นี่นะครับ แต่ก่อนบึงตรงนี้ ก็จะมาหาปลากันนะครับ เจาะ หิมะเจาะน้ำแข็งดู เจาะน้ำแข็งแล้วก็หย่อนเบ็ดนะครับเนาะ นี่นะครับ อุ้ยเกือบลื่นครับเกือบลื่น นี่ไหมเห็นไหมครับมันยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยทุกคน มันละลายยังไม่หมด นี่นะครับ แต่ก่อนผมก็เคยมาตกปลาอยู่ <laughs> ได้บ้างไม่ได้บ้างนะทุกคนเนาะ พามาดู บึง ที่มันเป็น น้ำแข็งเนาะ กระทืบกระทืบดูโอ้หนาหนาคนหนา ยืนได้โอ้โห ผมจะตกไหมเนี่ย น้ำแข็งจะละลายไหมครับทุกคน ละลายไปโอ้น้ำนี่คนเย็นเย็นนะ ลองนึกสภาพดูเนาะน้ำแข็งแช่ตลอด ถ้าตกลงไปเนี่ยคงจะไม่เหลือนะครับ อันเนี้ยคือต้น เดี๋ยว ผม ถามแล้ว ต้น บียอก ยอก นี่แหละ <laughs> อาจจะออกเสียงไม่ถูกนะครับทุกคน ออกเสียงเอาเองก็แล้วกันครับตัว B ตัวถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ B J E R K นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะแต่ภาษานอร์เวย์ก็จะเขียนอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับว่าภาษาอังกฤษเขียนไงแล้วก็ภาษานอร์เวย์เขียนไงเนาะ โอ้เดินมาผจญภัยในป่าครับ ตอนนี้นี่นะครับ อันนี้กำลัง แตกยอดขึ้นมาแล้ว น่าจะอีกประมาณสิ้นเดือนนี้ก็คงจะเป็นใบเขียวแล้ว มันเป็นใบอ่อนๆแล้วเนาะ ตรงนี้ก็ แต่ก่อนก็ปล่อยวัวมานะครับ ต้องรอให้หญ้ามันขึ้นหรือว่ามาไถก่อน มาไถแล้วก็หว่านเม็ดหญ้านะครับเมล็ดหญ้า แล้วก็ ปล่อยวัวลงมาถ้ามันขึ้นแล้วก็ วัวมากินนะครับแล้วก็ตัดไปให้วัวบ้างเนี่ย ตรงนี้ละลายหมดแล้วนะครับทุกคน โอ้โห นี่นะครับ ตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ด อุณหภูมิก็อยู่ประมาณวันนี้นะครับประมาณ 11-12 องศาเนี่ย ก็อากาศก็ ร้อนขึ้นมานิดหน่อย ปกติก็จะอยู่ประมาณ 6 องศา 8 องศานะ ตอนนี้ก็ประมาณช่วงเวลาประมาณเกือบ1 ทุ่ม พาทุกคนเดินมาลัดเลาะข้างหน้านี่หิมะยังไม่ละลายเลยนะครับเนี่ย วันนี้ใส่เสื้อมาตัวเดียวเอง <laughs> แต่ก็ ไม่หนาวเท่าไหร่นะ ธรรมดา เพราะว่ามันเป็นอากาศเหมือนกับบ้านเราถ้าอากาศแบบนี้แล้วน่าจะเป็นแบบ เห็ดจะขึ้นนะทุกคนไปหาเห็ดได้อะ มันจะเป็นอากาศแบบอบอ้าวอย่างเงี้ย นี่นะครับ หิมะ โอ้ เดี๋ยวจะพาเดินเล่น สักแป๊บสักแป๊บ มี คนแปลกหน้าอยู่คนหนึ่ง อยู่ตรงนู้น จะเดินไปได้ไหมเนี่ย โอ้ ถ้ามันสั่นก็จะว่ากันนะทุกคนไม่ได้เปิดการสั่น หวังว่าคงไม่สั่นนะครับ มุด บุกป่ามาครับ บียก ยกยกยก บียก <laughs> ทุกคนฟังมันจะขำเนาะ ในนี่มันพูดอะไรแล้วเนี่ย ก็ช่องนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละครับไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่เนาะ ทุกคน ใครที่เข้ามาติดตามก็คงจะรู้อ่ะ นี่นะครับ พามาผจญภัยในป่า โอ้ตรงนี้เป็นลานเลยครับ หิมะครับหิมะ เป็นลานเลยนะครับตรงเนี้ย อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ที่อะไร ทุกคนอยากดูไหมมันเป็นก้อนๆไม่รู้ กวางหรือเปล่า โอ้เสียงน้ำ โอ้ ไม่ได้เอาหมวกมาครับ น้ำไหลครับน้ำไหล เดี๋ยวเราจะไปดู มันเป็นขี้อะไรทุกคน อันนี้ไม่ได้ไม่สุภาพนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตก็จะมีต้นไม้ไม่กี่ชนิดนะครับก็จะมีต้นแบบนี้ ที่ผมบอกชื่อนี่แหละ แล้วก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือต้นอีกแบบเนี้ยเนี่ยทุกคน จะมีอยู่ แบบนี้แหละ ไม่กี่ชนิด 2-3 ชนิดเองนะครับ อย่างประเภทต้นสนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเป็น ที่นี่คือผมอยู่เหนือเนาะมันเหนือเกือบสุดเลยของนอร์เวย์เนาะ แล้วต้นสนมันจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ มันจะมีแถวแถวนู่นลงไปทางภาคกลางของนอร์เวย์แล้วก็ ภาคใต้ครับ มันถึงจะมีเนาะ โอ้ <laughs> นี่ครับ ทุกคน ไม่ใช่ผลไม้นะ เนี่ย มันน่าจะเป็น กวางหรือเปล่าหรือแกะ ไม่ใช่อ่ะ น่าจะไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่แกะมันเป็นกวางเปล่าครับ คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ ทุกคนถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อย นี่อีกครับ จะมีเป็นหย่อมเป็นหย่อมนะครับ ทุกคน อันนี้ไม่ใช่ไม่สุภาพนะครับ แต่ อยากรู้ครับ เผื่อทุกคนรู้เนาะ เดินเดินไปเรื่อยๆครับ ผมก็จะพยายามถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะ ว่า ทำงานทำอะไรมั่ง เดี๋ยวตอนนี้สตรอเบอรี่เดี๋ยวก็ได้ตัดใบแล้วครับ เพราะว่าหิมะละลายหมดแล้วเนาะได้ตัดใบเพื่อจะให้มัน ขึ้นมาใหม่ จะได้ออกลูกเนาะ แล้วก็ไม่รู้ไอ้ที่กลางจะเป็นโรงเรือนของสตรอเบอรี่นี่จะทุกคนจะได้เห็นหรือเปล่า จะได้ถ่ายให้ดูหรือเปล่าไม่รู้นะครับ รอติดตามก็แล้วกันครับผม ตรงบึงตรงนี้ก็ จะมีนกเป็ดมาอยู่นะครับ นกเป็ด จะชอบบินมาหาปลากินแถวนี้แหละ วันนี้ก็พาทุกคนมา เดินเล่นมาย่ำหิมะกันสักนิดนึงนิดๆหน่อยๆเนาะ ทุกคนก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ฝาก ติดตาม ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเนาะ เดี๋ยวมันก็มีโปรแกรมอยู่ เดี๋ยวอาจจะได้ไปตกปูมั่ง ตกปลาอย่างเงี้ย ทุกคนก็รอติดตามก็แล้วกันครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ พาทุกคนมาเดินเลาะลัดเลาะเล่นแถวริมบึงครับ แล้วพามาดูว่าบึงมันเป็นน้ำแข็งเนาะ มันเป็นยังไง แล้วแต่ตอนนี้มันละลายแล้ว ตอนผมมาใหม่ๆเนี่ยมันยังเป็นน้ำแข็งเต็มเลยนะครับ แต่ไม่มีเวลาพาทุกคนมาดูนะ วันนี้ ว่างๆก็เลย พาทุกคนมาเดินดูครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจเนาะ ที่จะได้ทำคลิปนะครับ ถึงมันจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง ก็ ขอให้ทุกคน ดูให้ด้วยนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย